ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหล้า ปิดเทอมแล้วก็มาซอยเวียกแม่นี่เด้อ
ค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้ก่อนนะคะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพยูนิเวอร์ซิตี้ที่ทันสมัย
โรเบิร์ต มึงสิไปไสนี่
ว้าย อีแม่ ข่อยบ่ได้ซื่อโรเบิร์ตเด้ เออ ข่อยซื่อทิฟฟานี่ค่ะ
มาปัดซอยข่อยนี่ มา มา มา
ฮะ อะไรนะคะ
มาปัดซอยนี่
หนูทำไม่เป็นค่ะ
เฮือนละมาซอยปัดเฮือนปัดซานอีแม่ บ่แม่นมาฮอดเฮือนแล้วมายืนแอคท่าแอคเธออยู่นี่นี่ ไสละเงินปานนั้นว่าได้ผัวฝรั่ง ไสละเงินหั่น
โอ้ย อีแม่เอ้ย โอ้ย อันเงินน่ะลูกเอาไปทำสวยทำงามตั๊วเนาะ เออ คันบ่สิได้ผัวฝรั่งบ่ล่ะ
ไสละผัวโตอะ
ผัวหนูมันก็อยู่ฝรั่ง มันบ่ได้มานำดอกแม่
นี่มาซอยแม่ปัดเฮือนนี่ มา มา อันนี้
ทำยังไงคะ เฮ็ดจังได๋อีแม่
มันมีอันนั้น
จังซี่บ่
แม่น
บ่แม่
นอจะไม่รู้
โอ้ย
เทวดาลูกค้ำลูกคูณนี่จังซี่
อ๋อ
จังซี่ จังซี่
จังซั่นบ่แม่ อุ้ย ลูกเฮ็ดบ่เป็นเด้แม่
เอาปัด ปัด ปัด ปัดกวาดแล้วแม่สิมานอนก่อนพักผ่อนนี่ จะได้มาเบิ่งบ่แล้วบ่ได้เด้อ เอาให้แล้ว